สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่อยู่สามย่านมิตรทาวน์เลย ชั้นหนึ่งว่าไง ชั้นสองว่าไง เดี๋ยว มี secret อยู่ชั้นสองแน่เลย จากที่เห็นตรงนี้ปริมาณมันอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่เสียงมาเต็มมาก ชั้นสามว่าไงฮะ ไม่น้อยเหมือนกัน ว้าว รวมถึงที่รับชมผ่านทางไลฟ์กันด้วยนะครับ จากทาง YouTube ด้วยกับ Domundi Music GMD Music นะฮะ ต้อนรับทุกคนเลยเข้าสู่งานของเราวันนี้ พร้อมแล้วหรือยัง Any Interfans? Hey! 大家好 Hello! Welcome to Thailand and welcome to our event today. Are you excited? Are you ready? Interfans, make some noise! ไหนซนๆอยู่ไหนขอเสียงหน่อยฮะ Sunshine อยู่ไหน มาก็คือ Super Secret Press and Showcase Day นะฮะวันนี้ครับเป็นวันที่สำคัญมากๆของบุคคลคนนี้เลยนะฮะที่จะมาประกาศให้ทุกคนรู้แล้วว่า วันนี้เป็นศิลปินเดี่ยวอย่างเป็นทางการแล้ว หล่อไหม เก่งไหม มาให้กำลังใจกันเพียบเลยนะฮะ รวมถึงกำลังใจอันดับหนึ่งนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ ป๊อปปี้นั่นเองนะฮะ อ๋อ นี่อ๋อ หนู สวัสดีนะฮะ อ๋อกรี๊ดให้กับบ้านดูมันดีด้วย สวัสดีน้องๆครับ มากันเกือบทั้งบ้านนะขาดอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับแหมวันนี้มาให้กำลังใจกันเพียบเลยนะ พร้อมเจอแล้วใช่ไหมฮะ ฝากติดแฮชแท็กกันด้วยทุกคนทราบกันอยู่แล้วนะฮะ กับแฮชแท็ก Super C First Showcase Day โอ้โห วันนี้รอติดตามกันนะครับผม ปล่อยเพลงนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว เมื่อไหร่ฮะ 4 ธันวาคมที่ผ่านมาถูกไหมฮะ แล้วตอนนี้กี่ล้านวิวแล้ว ทะลุ 2 ล้านวิวแล้ว Trend X ก็ติดอันดับหนึ่งแล้วด้วยนะฮะ ทีมงานก็ให้สัญญาณมาแล้ว ไปแล้วนะ เปิดตัวแล้วนะ พร้อมฟังแล้วหรือยัง ใครพร้อมฟัง Super Secret ส่งเสียงหน่อยเร็ว งั้นไม่รอช้าครับไปพบกันเลยกับบุคคลท่านนี้ Super C
เริ่มจากตรงนี้อะไรอะไรก็ดูจะดีไม่สนใจอะไรใจใครว่าจะละเมอที่เธอก็คงจะไม่เข้าใจ เป็นอะไรที่มันยังไม่เคยได้เจอแต่เธอก็ทำให้ฉันละลายเต้นแรง The only one แค่เธอคนนี้ The only one ผู้คนในโลกไม่มีใครเหมือนเธอ Baby เธอหายไป ก็คงต้องเสียใจ คนเดียวคนนี้ที่ทำให้ใจเต้นแรง
Super Secret โดย Super C เสียงอย่าหยุด เสียงอย่าหยุด เอาให้ชื่นใจ
โอ้
พี่ซี
สวัสดีครับพี่แบม
เยี่ยมมาก เยี่ยมมากโหเป็นเดี๋ยวต้องคุยกัน โอเค เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะฮะ
เดี๋ยวขอถอดสร้อย
กล้องไม่ต้องมาโฟกัสตรงเลยฮะ หนุ่มหล่อคนนี้ยืนตรงนี้แล้วฮะ shift ไปด้านนู้นเลยนะ
พี่แบมก็หล่อเหมือนกันแหม
โอ้โห ดีใจมากที่ได้เจอแล้วก็ยินดีด้วยนะฮะวันนี้Showcase Day ของพี่ซี ทักทายก่อนเลย ทักทายซนซนซันชานานานุทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่รับชมทางไลฟ์อยู่ด้วยนะฮะ เชิญพี่ซีเลย Feel free to say hi to everyone.
เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะฮะพี่คิว สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะฮะซนๆคุณชายนานุทุกคนในวันนี้แล้วก็สวัสดี inter fan นะครับผมทุกคนในวันนี้ที่มาให้กำลังใจผมแล้วก็มาเก็บความทรงจำร่วมกันนะฮะ First Single ของแรกของผมนะ Super Secret ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆที่แบบ
เออ
ดีใจแล้วก็ตื้นตันแล้วก็ตื่นเต้น
อ่าฮะ
กังวลไปหมดเลย
Yeah นะดีใจมากที่ได้เจอกับทุกคนนะ He said hi to everyone and thank you for joining us and thank you for this very important day for C right here ก็คือ showcase นี่คือซิงเกิลแรกเลย ยังไงเล่าความรู้สึกหน่อยมันเป็นยังไง
ใช่ครับ
เพราะว่าเตรียมการมานานมาก แล้ววันนี้ก็มาถึงแล้วเป็นซิงเกิลแรกในฐานะศิลปินเดี่ยวอย่างเต็มตัวเลยอะศิลปินเดี่ยว
ใช่ พูดพูดคำนี้มันก็เขินๆมันใช่ใช่ไหมฮะมันคือศิลปินเดี่ยวแบบเต็มตัวใช่ไหมฮะ
แต่มันใช่อ่ะ ไม่ใช่กรุงเทพไม่ใช่น่าน แต่ใช่เลยฮะ
โอ้โหผมก็รอวันนี้พี่แบมจะมีมุกอะไรอันนี้หนึ่งดอกละ
เอาหนึ่งแล้วโอเคโอเค <laughs> ยังไงยังไง
รอไปก็ ครับผมก็แบบก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณแฟนๆนะครับที่รอซิงเกิลของผมด้วยในวันนี้
อืม
จริงๆเราอยากทำเพลงแล้วก็ทำ MV ขึ้นมาเรารู้สึกกับการสนุกกับการร้องเพลงแล้วอยากทำ MV อยาก represent ตัวเองมาเป็นแบบที่เป็นเพลงนี้แล้วทุกคนแบบว่าได้ดูแล้วก็ชื่นชมแล้วก็แบบชื่นชอบในตัวเราแล้วกับเสียงเพลงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม
ตื่นเต้นมากเพราะว่ากว่าจะเกิดมาเป็นเพลงนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรก็ผ่านหลาย process เหมือนกันฮะ
อือหือ
ต้องขอบคุณพี่ๆเบื้องหลังทุกคนด้วยครับผม
สุดยอดมากๆปรบมือให้กับเบื้องหลังด้วยทุกคนเลยนะฮะ He said it took a while, this project. He looked forward so very much to this project and he always wanted to have his own single, to have his very own MV, and now you've seen it and you've heard it as well. แล้วเป็นไงทำไมถึงเป็น Super Secret เล่าให้ฟังหน่อยทั้งชื่อด้วยแล้วก็ที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ยมันบ่งบอกความเป็นเรายังไงฮะ
ทำไมถึงเป็น Super Secret จริงๆ หลายคนอาจจะเห็นผมร้องเพลงช้า เพลงเศร้าๆช้าๆอะไรเงี้ยเราก็อยากเปลี่ยนไว้
อืม
อยากให้คนแต่ละคนแบบเห็นอีกหนึ่งมุมมองของเรา แล้วก็
อืม
present การ present ของเราก็เกิดเป็นเพลง Super Secret ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาหรือว่าดนตรีครับ ดนตรีก็มีความแบบ lo-fi electronic pop อะไรเงี้ยก็จะมีความเท่ความ
เออ
cool ความเซ็กซี่ เนื้อหาเพลงก็จะมีความน่าค้นหาน่าแบบหลงใหลอะไรเงี้ยหรือ mood เพลงหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับผมพูดง่ายก็คืออยาก
อ่า
represent ความเป็นตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรีหรือว่าเนื้อเพลงหรือว่าภาพ mood and tone อะไรเงี้ยครับผม
ก็คือเราก็แบบมีส่วนในการแบบดีไซน์แล้วก็ create
มีฮะมี
พูดคุยกันเลย
พูดคุยกันเลยฮะ
เออ เยี่ยมมากนะฮะ ก็เลยออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ได้เห็นกัน เนอะ
ใช่
electronic pop ใช่ไหม
Electronic Pop
เออ
หลายคนฟังดนตรีแนวนี้ไหมฮะ
ฟังไหม หรือถ้าไม่ฟังก็มาเริ่มฟังกันนี้แหละ
ฟัง
เพราะมันแบบเออติดหูมาก
ติดหูไหมทุกคนใช่ต้องขอบคุณพี่แอมที่แบบว่าพี่แอมกับเมโลดี้กับเพลงและเพลงครับผมแล้วก็พี่นายวงเมอร์เป็นคนแต่งดนตรีให้
อืม เมื่อกี้ถามติดหูแล้ว ติดใจไหมฮะ
ติดใจไว้อ่ะ ฮะ
ฮะ
อยู่กันเป็นตั้งล้านคน มีโอลิวันคนเดียว
แค่คนเป็นล้านไม่พูด
ไม่ดีกว่าต่อเลยครับ
ไอ้ แหมจังหวะเมื่อกี้นะอยากให้เห็นหน้าจริงๆเลยมีไหมฮะตัดภาพไหม อยากให้เห็นหน้าตัดขึ้นจอด้วยไหม
เรา ไม่ใช่ป๊อปปี้ครับไม่ใช่ป๊อปปี้
พี่ตะกล้องแคบนิดนึงแคบนิดนึง
ไม่ใช่ป๊อปปี้
<laughs>
โอ้แต่ก็ดีใจมากนะที่ เพื่อนๆมากันในวันนี้
อย่าเอาแค่ภาพเลยขอไมค์ด้วยเลยดีกว่าครับมา
ฮะ ต่อไป
ใช่ใช่หมายถึงว่าอยากฟังกันทุกคน เพราะว่าไม่นี่ก็อยากฟังเหมือนกันว่า โอ้
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับโชว์เมื่อกี้ครับผม
ไม่มีใครเตรียมเลยว่าจะลงมาหาด้วยเนี่ย
เฮียก็ไม่ได้เตรียมกับใครเลย
ก็เท่มากครับ <laughs> ชอบครับปกติไม่ค่อยแบบไม่ได้เห็นเฮียเต้นแบบอย่างนี้ขนาดนั้นครับ ชอบไหม ชอบ เดี๋ยวหลังจากนี้แหละจะได้เห็นเฮียโชว์สเต็ปมากขึ้นครับ หมายถึงว่าไม่ใช่วันนี้นะอาจจะแบบหลังจากนี้เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีแบบ โชว์เพลงนี้เฮียเยอะเลย ใช่
เอ๊ะเดี๋ยวเหมือนจะมี challenge หรือเปล่านะ อยากให้มี challenge ไหมทุกคน
ก็
ให้เฮียทำคู่ใครดี
ตอนนั้น ก็ก่อนหน้านี้ผมบอกทุกคนว่าถ้าเกิดว่าถ้า1 ล้านปุ๊บเดี๋ยวจะมาเต้นคู่กันครับ ก็เดี๋ยวก็ได้เห็น
อ๋อเราพูดไว้ถ้าทะลุ1 ล้าน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อัปเดตล่าสุดทะลุ2ล้านไปแล้วว่า
ซองแล้วตอนนี้ <laughs> รอแป๊บนึงเดี๋ยวมาแน่นอนครับ
รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวให้
นัดเรียบร้อยแล้วนัดเรียบร้อยแล้ว
โอเค นะเดี๋ยวให้ฝึกนิดหนึ่งให้ฝึกนิดหนึ่งขอบคุณด้วยนิวครับ เย้ ได้ไหมเฮีย
กางเกงมันตึง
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 กางเกงมันตึงเนอะเนี่ย feedback ดีขนาดนี้เนอะหนูก็ชอบทุกคนก็ชอบมากๆน้องๆดูมันดีชอบไหม ชอบมากเห็นเมื่อกี้ก็มีแบบฝึก
เอาไปเต้นได้นะเอาไปเต้นคู่กันได้นะ เต้นคนเดียวก็ได้
ถ้ายากมากเหรอ หลายคนซ้อมกันอยู่ข้างบนใช่ไหม เนอะก็ฝึกนิดเดียวเท่านั้นใช่ไหมครับแต่ว่า
แต่พี่แบงค์ถ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะ
นิดนึงนิดนึงก็มีแบบว่าซ้อมมาเหมือนกันนะเออ
ครับ
แล้วเป็นไงบ้าง รู้สึกไงบ้างกับ feedback ที่ดีขนาดนี้ คือแบบเนี่ย Trend X คือติดอันดับหนึ่งเลยนะ ใช่ป่ะฮะ ตั้งแต่เปิด แล้วก็เนี่ยล้านวิวภายใน 2 วันมั้งใช่ไหมทุกคน แล้วก็อีกไม่กี่วันต่อมาก็ 2 ล้านวิวแล้วอะรู้สึกไงบ้างกับ feedback ขนาดนี้ครับ
เอาจริงๆเลยนะฮะแบบเซอร์ไพรส์มากแล้วก็รู้สึกตื้นตันมากแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็แบบก็ดีใจแบบมากๆเพราะว่าอย่าง
อืม
ที่ทุกคนรู้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเก่งแต่เรารู้สึกว่าสะดวกกับการร้องอยากทำ MV อยากนำแบบสิ่งที่เราอยาก present มาให้ทุกคนได้ฟังแล้วมีความสุขกับเสียงเพลง
อืม
ไม่ว่าจะเป็น MV หรือเนื้อร้องแล้วก็ทุกคนมากดไลค์เยอะมากมีคอมเมนต์และมีช่อง React ที่ React ให้ผมอะไรเงี้ยหลายอย่างมากส่วนใหญ่จะเป็นคำชมและส่วนใหญ่ติก็มีแต่ส่วนใหญ่เห็นคำชมแต่ติชมกับผมได้เสมอนะครับผมก็จะไปพัฒนาเรื่อยๆในแบบฉบับของตัวเองเป็นตัวเองให้มากที่สุดแล้วเราจะ happy เพลงต่อไปก็จริงๆอยากให้ฟังแล้วเนี่ยแต่ฟังเพลงนี้ก่อนนะทุกคนขอบคุณมากเลยที่ติดตาม Super Secret แล้วก็แชร์นะครับผมมอบเพลงนี้ให้กับคนที่คุณรักได้เสมอนะฮะแต่เขาจะรักคุณไหมนั้นรักสิ
เออ รักไหมล่ะ
เออ
รักแน่นอน ปรบมือให้กับเฮียซีด้วย
ครับ
He said it's so gratifying, satisfying, and humbling to see all the feedbacks and all the likes and comments and all the views. He's so grateful for each and every one of you for all the support. And of course, not only this single, but there'll be more coming up as well. มีซิงเกิลอื่นด้วย แต่ก่อนไปซิงเกิลอื่นเนี่ยฟังอันนี้ให้ฉ่ำกันก่อน เต้นตามกันให้ได้กันด้วยใช่ไหมเล่าหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ
MV เป็นไงบ้าง เปลี่ยนหลายชุดมาก
ดู
ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวแบบซาวเสียงก่อนก็ได้ ชอบชุดไหน ชุดไหนชุดไหน ใครชอบเออแบบแจ็คเก็ตหนังขอเสียงหน่อยเร็วหรือเป็นแบบโค้ทยาว สูทแดง see-through หน่อย
ก็ไม่บอกแต่แรกว่าชอบ C2 จะได้แต่งมาเลย
ๆเออ
แต่ข้างในก็ C2 อยู่นะเนี่ย
<laughs> อ่าร้อนไหมฮะร้อนไหมร้อนเออ
พี่แต่จริงๆร้อนมากเลยนะวันนี้
ร้อนครับใช่ถอดได้ถอดได้ <laughs> เออเล่าหน่อย
ไม่อะไรไม่อะไรไม่อะไร
MV เป็นไงบ้างเห็นว่าแบบตั้งใจมากลงทุนมาก
ครับ ก็ตื่นเต้นมากดีกว่าเพราะว่าผมจะตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ที่ยังไม่เคยทำ
เออ อ่ะฮะ
อย่างเช่นงาน showcase ในวันนี้ด้วยแล้วก็ตัว MV หรือว่าการอัดเพลงทุกอย่างผมจะรู้สึกกดดันกับตัวเองตั้งแต่แรก
อืม
แต่เราก็ต้องมีจุดที่แบบก้าวข้ามจุดนั้นเราต้องฝึกซ้อมเยอะๆอะไรเงี้ยเพื่อให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น
จริง อืม
ในวันนั้นก็รู้สึกกดดันครับผมแต่ก็พยายามทำให้มันออกมาเต็มที่ในแบบสไตล์ของเราครับผมก็มีหลายลุคมากแล้วก็มีหลายฉากมาก
อืม
พี่ออฟก็ลงทุนมากต้องขอบคุณพี่ออฟขอเสียงปรบมือพี่ออฟด้วยฮะ
ผมเป็นพี่ออฟด้วยครั
หมดไปเป็นล้านล้าน
บขอบคุณพี่ออฟครับ หมดไปเป็นล้านล้าน
แต่ก็จะได้กลับคืนมาล้านล้านล้าน
เอ้ยสาธุสาธุแน่นอนเนอะแล้วก็นางเอก
เออ
MV สวยมาก
ใช่น้องเจนเย่นะครับต้องขอบคุณน้องด้วย
เออ
ช่วงนี้เขาฮอตฮะช่วงนี้เขาฮอต
เออก็คว้าตัวมาเล่น MV ด้วย
ใช่น้องแบบว่าแต่ใส่ดีมากแล้วก็เต้นเก่งด้วยครับผม
เต้นเก่งเนอะเพราะว่ามีฉากที่แบบว่ามีเต้นคู่ด้วย
ใช่ครับผม
เนอะก็ได้เห็นกันไป MV ไปแล้วนะฮะแต่เดี๋ยวรอเต้นคู่นะฮะ ใช่ไหม
เห็นแฟนๆอะบอกว่าอุ้ยอยากเห็นหนูแบบ กระดกขนาดไหนเนี่ยอะไรเงี้ยคอมเมนต์แบบ ถ้าลายหนูก็จะเป็นลายแบบ
โอ้โหรู้ลายหนูด้วยเลยใช่ไหม
รู้ลายหนูมีลายกันอยู่แล้วครับ
โอเคอ๋อโอเค นะเพลง
หนูทำหน้าอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ใช่แค่หวานที่ญี่ปุ่นนะที่ไทยก็หวานต่อเนื่องนะฮะ
ก็บอกแล้วไม่ต้องพูด
โอ้โหมาแล้วขนาดนี้เนอะ
อ่าครับผม
แหม นอกจากกุมมือแล้วกุมใจด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ รวมทั้งมืออยู่ทั้งใจ
<laughs> ชอบการแบบตัดสลับหน้ามาด้วยเออเนอะให้ได้เห็น react กันหน่อยเออพอเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นกันเลยนี่ถูกไหม
เออไม่นานนี้ฮะ2 วันที่แล้ว
2 วันที่แล้วโอเคอ๋อแล้วเมื่อวานก็ไปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเดินสาย
ใช่ไปเดินสายแล้วก็ไปออกงานแล้วก็
ออกสื่อพบปะได้เห็นคลิปกันบ้างใช่ไหมฮะทั้งวิทยุด้วยทั้งรายการด้วยเป็นไงเมื่อวานเหนื่อยไหม
ใช่ เมื่อวานกลับมาดึกฮะเลยเพลียๆนิดนึงใช่ครับผมแต่ก็สนุกครับผม
รอ อืม
อยากให้ทุกคนได้ฟังเพลงเราก็ต้องไปหาซื้อเยอะ
เออเยี่ยมมาก
เออทุกคนจะได้เข้าใจแบบว่า ตัวเนื้อหาของเพลงแล้วก็แบบโปรโมทเพลงแชร์กันเยอะๆนะฮะ
ใช่ จริง ดีครับ
แชร์ได้ทุกวัน
เออ
คอมเมนต์ได้ทุกวัน
อ๋อฮะ
ไอ้กดไลค์มันกดได้ทุกวันไหมไม่น่า
ก็กดซ้ำไปกดซ้ำไป
กดไลค์ กดซ้ำแล้วกดออกอย่าลืมกดซ้ำนะฮะเดี๋ยวมันสไลด์
<laughs> ใช่ครับ
กดได้ที่เดียว
เออแล้วบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงมีแบบอะไรสนุกสนุกพิเศษหรืออะไรอยากจะแชร์กับแฟนๆทุกคนไหมเชิญเลยนะ
ตอนถ่าย MV ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
น่าจะเป็นเรื่องเต้นที่มีระยะเวลาที่กำหนดนะตอนนั้นแสงแบบอาทิตย์ก็จะตกมีซีนที่เป็นกระจกแบบ
อืม เออ
mirror สะท้อนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
ใช่ตอนนั้นมีเวลาถ่ายชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อนั่นคือใช้แสงธรรมชาติด้วย
ใช้แสงธรรมชาติครับผม
อ่า
แต่ผมชอบในซีนที่นอนกลางแม่น้ำ
อ่า
เป็นกระบะน้ำใหญ่ๆแล้วก็มีเตียงนอนสีดำครับผม
อ่าฮะ
แล้วมีพระจันทร์อยู่บนหัว สวยมากแล้วซีนนั้นทำให้เรารู้สึกแบบ
สวยมาก
เหมือนได้นอนอยู่กลางป่าจริงเหมือนเตียงไปลอยลอยลอยแบบกลางน้ำไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
มูดมันได้อะไรเงี้ยครับผม
อ่าฮะ
แต่จริงชอบทุกซีนนะทุกฉากสวยมาก
เนอะ ชอบดูซีแล้วก็ตั้งใจทุกอย่างด้วยเนอะ
ใช่ครับผม
ก็ต้องขอบคุณพี่แอมอีกครั้งหนึ่งด้วยคือเคยร่วมงานกับพี่แอมแล้ว
ใช่ เคยร่วมงานแล้วพี่แอมเคยแต่ง
สองเพลงด้วยกันใช่ไหม
Always You ให้ผมแล้วก็คนนี้น่ารักจังครับผมใช่
อืม ครับ แล้วก็มาอีกเพลงนะฮะเพลงนี้ติดหูไหมทุกคน ติดหูมากๆเลยเนาะเออพี่แอมนี่ก็คือแบบว่า แบบโอ้โห
จริง
กี่เพลงกี่เพลงที่ออกมา
เก่งเก่งพี่แอมเก่งมากครับผม
ติดหูเลยจริงๆ แล้วก็แบบดึงความเป็นเราอ่ะเออ
ใช่ใช่
อีกอย่างที่อยากถามคำว่าซุปเปอร์ใช่ไหมซุปเปอร์ซันใช่ไหมฮะ
อ๋อจริงจริงๆมันคือการตลาด
เออ ซุปเปอร์ซีคืออะ
การตลาด
เอาไปการตลาด
ใช่มันคือทุกคน
ยังไงยังไง
ฟังเพลงแล้วจะได้ซื้ออุดหนุนซูเปอร์ซัน
อ๋อ
ใช่
อย่างนี้นี่เอง อย่างนี้ไม่ตั้งชื่อเพลงซุปเปอร์ซันกันไปเลยฮะจบๆนะฮะ
มันไม่ได้มันไม่ได้ <laughs> ธุรกิจต่อไปก็จะเปิดสตูดิโอก็จะเป็นซูเปอร์สตูดิโอ
เออ
ห้ามไปจดชื่อก่อนนะอันนี้คิดจริงๆนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
คิดจริงๆนะ
เดี๋ยวต้องรีบเช็คว่ามีหรือเปล่าเนอะ ไม่แล้วมันเป็นตัว
<laughs>
S ทั้งคู่ด้วยไง Super Studio
ใช่ใช่ ใช่
เออเนี่ยเห็นปะ Super C จริงๆไหมทุกคนถูกไหม
ซูเปอร์ซีเคยได้ยินช่วงแรกๆครับแฟนคลับตั้งใน
มากความสามารถ
X
เอาเหรอ
ว่าชื่อซูเปอร์ซีอะไรเงี้ยน่ารัก
เออ ครับผมครับเยี่ยมเลยอ่ะมีอะไรให้เราติดตามอีกบ้าง อ๋อ fan meet
ใช่ครับผม fan meet ก็จะจัดขึ้นที่ True Icon ในวันที่ 25 มกราคมครับผม
25 มกรานี้แล้ว ใครมีตั๋วแล้วบ้างขอเสียงหน่อยเร็ว
ใช่ มีจริงหรือเปล่า โอ้ขอบคุณมากฮะที่ไปหากันนะฮะบอกเลยว่าสนุกแน่นอน เพราะว่าชื่อธีมว่า See you in the party
See you in the party
yes แล้วปาร์ตี้ก็จะมีแบบหลากหลายรสชาติหลากหลายอารมณ์
อ๋อ ครับ
รับรองว่าสนุกแน่
เอ้ย อะไรอีกอย่างเนี่ย
บอกเลย ไป fan meet ผมก็ต้องมีสิ่งนี้
หนอ
ใช่ นี่เป็นวงของผมนะฮะ รูปแบบใหม่อาจจะไม่มีกลมๆครอบนะ แต่ผมว่ามันเท่ดีฮะ แบบว่าเป็นสไตล์ของผมเอง
น่ารักมากเท่มากอ่ะ
ใช่ ซึ่งมีโชว์ อยู่ทุกคน อาจจะได้เห็นแล้ว และหนูก็มีแล้วดูด้วยเก่งมาก
หนูมีก่อนเลย
หนูมีก่อนใคร
ตัดภาพมาหน่อยฮะ นี
ใช่ครับผม
่
เราก็จะเปิด pre-order ในวันพรุ่งนี้นะครับทุกคน
อ๋อ
ของเป็นแบบนี้เลยนี่ขึ้นอย่างนี้เลย
เฮ้ย
เหมือนไมค์ร้องผมมากเลยเนาะ
เท่มากอ่ะ
สวยไหมทุกคน มันเท่นะ ปกติเขาทำแบบว่าครอบๆเนาะกลมๆหรือมีอะไรเงี้ย
เออ
แต่เราแบบว่า รู้สึกแบบนี้มันมีสไตล์ดี ตัวกดก็เป็นตัว
เท่
Z เปลี่ยนสีได้
อ๋อเราก็กดได้ อันนี้ได้กี่สีด้วยกัน
18 ล้านสีครับผม
หลายเลย <laughs> เอาแบบละเอียดเลย
เปลี่ยนได้ตลอดเลย
มาสักทีเลย
ใช่มี glitter ติดด้วยก็ฝากด้วยนะฮะสำหรับวงซีพฤกษ์นะครับผมจะเปิด
เออเลือกได้เลย
pre-order วันพรุ่งนี้แล้วนะฮะแล้วบอกเลยว่ามีจำนวนจำกัดนะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะ
เออ
อุ้ยหลายนานมากแล้วที่ไม่มีวงอันใหม่ อันนี้อันใหม่ล่าสุดนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มี
อืม และอันนี้ unofficial เลย
ใช่ Official
โอ้นี่คือเป็นวัน showcase ที่แบบเราได้เล่าว่าเรา official หลายอย่างมากนะ ในฐานะศิลปินเดี่ยว
ใช่ครับผม
เนอะ
นะฮะ
Today officially an artist ใช่ไหมแล้วก็ official bong ด้วยเนอะแล้วก็ official อะไร official fan meet
อ่าใช่ครับผม
เดี๋ยวก็มีอีกด้วยนะฮะ มีตั๋วกันแล้วนะ เพราะว่าใกล้ใกล้จะหมดแล้วจริงๆนะ เมื่อกี้ที่แบบได้อัปเดตเหมือนแบบเหลือ10ใบสุดท้ายอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะหมดแล้ว
แล้วจึงหนึ่งแล้วจึงหนึ่งใช่ครับผม
เออนะที่ไหนนะ
True Icon ครับ 25 มกราคมครับผม
True Icon Hall เนาะไปกันได้เลย แล้วจะได้ยินเพลงนี้ไหมฮะ
แน่นอนก็เป็นเพลงต่อไปที่ผมใช้หากินแน่ อย่าเพิ่งเบื่อ เดี๋ยวทุกคนจะได้เต้นและร้อง
เออ
อยากรู้เหมือนกันนะแบบทุกคนร้องเป็นหรือยัง
เออ
เออ
เป็นยังเป็นยัง สมมุติถ้าร้องอีกสักรอบวันนี้นี่จะร้องตามได้ไหมฮะ
พูดแล้วนะได้เลย
เออพูดแล้วนะ มีอะไรนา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 นุอะไรใช่ไหมฮะนานานานุใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
ลอง นะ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 
อ๋อเขาไม่ได้ร้องแบบนั้นใช่ไหม
ไม่ได้แบบนั้นแต่น่ารักดี
นั่นน่ะน่าใช่ไหม
น่านานาครับผม
เออน่ารักดีน่ารักดีครับผมเลยอ่ะเดี๋ยวมีให้ได้ฟังกันแน่นอน
ครับ
มาครับฝากเชิญชวนอีกสักรอบหนึ่งให้ได้ติดตามกันเพราะว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของเรามากเนอะกับ showcase แรกซิงเกิลแรกเชิญครับ
ครับผมก็ฝากเพลง Super Secret ด้วยนะครับเป็น first single ของผมนะครับผมซึ่งเพลงนี้ก็จะ represent ในตัวผมไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้อร้องหรือตัว MV นะครับก็อยากให้ทุกคนฟังกันเยอะแชร์กันเยอะเปิดได้ทุกที่เลยครับแล้วก็อยากให้ทุกคน อินกับเพลงจอยกับเพลงจอยกับ MV แล้วเกิดความรู้สึกได้ทุกอย่างเลยบางคนอาจจะฟัง happy เป็นเศร้าบางคนอาจฟังเพลงเศร้าเป็น happy จริงๆเราจะสิ่งที่บอกคืออยากให้ฟัง แล้วก็ อินไปกับมันนะไม่ว่าจะอารมณ์ไหน
อื
ใช่ครับผมก็ฝากด้วยฮะ
ม
Super Secret นะครับผมเพลงแรกของผมในชีวิตนะฮะเดบิวต์เรียบร้อยแล้วถามว่าเป็นศิลปินจริงจังไหม มั้งเป็นก็ได้
อยากให้เป็นไหม จะออกมากี่ซิงเกิลก็ support ไหมฮะ แน่นอน
แต่เรา happy ครับ happy ที่แบบว่าได้ทำเพลงแล้วก็ MV ให้ทุกคนได้ดูมีความสุขดีครับผม
อ๋อฮะ
ใช่ครับผมสามารถดู MV ได้ที่ DMD Music นะครับผมแล้วก็ฝาก Lightstick นี้ด้วยนะครับผมพรุ่งนี้เปิด Pre-order แล้วมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ
นี
เปิด่
ก็เดี๋ยวจะมีได้ฟังเดี๋ยวร้องอีกรอบด้วยกับเพลงอื่นๆด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม ทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งด้วยสามารถไปโหลดฟังได้
อ่าฮะ ครับผม
ผมเห็นดูยอดอยู่ทุกวันนะ
อืม
ดูคอมเมนต์อยู่ทุกวันด้วยใครจะ react เพิ่มไหมเอาไม่มีว่ะ
อืม
ปึ๊บใครจะคอมเมนต์เพิ่มไหมก็ยังมีบ้างอะไร
เอออาจจะต้องกระตุ้นด้วย challenge เต้นคู่เลยมั้งใช่ไหมฮะอาจจะมี reaction เพิ่มแน่นอน
จริงๆก็ปล่อยไปแล้วฮะ TikTok Challenge กันฮะสามารถไปเล่นได้นะครับผม
อืม เยี่ยมมาก
ติดแผ่นเสียงเดี๋ยวกดเข้าไปดูอะไร
โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูเข้าไปไลฟ์แน่นอนนะ
ครับ
รอติดตามกันเลยแล้วเดี๋ยวมีร้องบนเวทีนี้ด้วย
ใช่เลยครับผม
ทางที่จริงๆแล้วเห็นซีบอกว่าโหเหมือนเพลียๆช่วงที่ผ่านมาเพิ่งบินกลับมาด้วยแล้วก็ไปแบบออกสื่อมา
อ่า
ไหวใช่ไหมนี่เขาบอกว่า
ไหวไหว
ไปฉีดยามาด้วยนะ
โอ้ไปบอกเขาทำไม
เออแบบ ขอโทษ
ฉีดยาก็คือฉีดวิตามินซีเข้าร่างกายไงทุกคน
อ่าโอเคก็คือพร้อมนะใช่ไหมฮะ
พร้อมพร้อมทุกคนช่วยกันร้องได้ฮะ
อืมเนอะก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่า
ครับ
ตรวจที่หัวอาจจะไม่เจอไข้
แต่
แต่ถ้าตรวจที่ใจเจอหนูแน่นอนนะ
บางทีเขาก็ มันก็ไม่ชัดอยู่ไหน
เออ ยังไม่เอาให้มันชัดเลยฮะ
โอเคครับผมไป พูดอะไรต่อนะ
เอาฝากไปเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวให้ไปเตรียมความพร้อม
ครับ
แล้วเดี๋ยวได้ฟังกันด้านบนเวทีอีกสักรอบหนึ่งด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ไปเตรียมพร้อมกันนะ
ได้เลยครับผม ได้ครับผม
ขอบคุณมากครับ ส่งเสียงได้กับซูเปอร์ซี
โอ้เจ๋งนะซูเปอร์ซีเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน
ซูเปอร์ซีครับ เดี๋ยวไปเตรียมตัวนะครับ Alright, up next for the lucky